โย่สวัสดีครับผมกันกันกันคิ้วกันหนวดแต่ไม่กันแดดนะครับวันนี้ผมอยู่ที่งานเกษตรแฟร์นะครับผมมีเกมทายชื่อเพลงเกี่ยวกับสัตว์มาให้เพื่อนๆเล่นกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนตอบถูกใจตอบว่าวาฬเกยตื้นนะครับอยากกินอะไรในงานไปจิ้มเอาเลยครับผมเลี้ยงเองไป ลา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 เอาเอาเอาเจอแล้วครับเหยื่อรายแรกของวันนี้นั่นก็คือน้องเสื้อฟ้าและเสื้อดำคนนี้นี่เองผมก็เลยลงมือถามเขาเลยครับว่าจงบอกชื่อเพลงที่มีสัตว์อยู่ในชื่อเพลงมาหนึ่งเพลงครับน้องเขารีบตอบอย่างมั่นใจเลยครับว่าช้างค่ะ ให้โอกาสตอบอีกหนึ่งทีครับน้องเขาก็ตอบว่าไก่จ๋าถ้าตอบว่าวาฬเกยตื้นก็คงจะแจ็คพอตแตกแล้วนะครับเพื่อนๆเอ้ยอดเลยและสำหรับเหยื่อรายที่สองของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือน้องในชุดนักเรียนคนนี้นี่เองคำถามคำถามเดิมนะครับและคำตอบก็เหมือนเดิมด้วยครับเพื่อนๆนั่นก็คือช้างครับโอ้โหเพลงฮิตทุกยุคทุกสมัยจริงๆเลยครับเพลงนี้และน้องสุดหล่อคนนี้ก็เดินมาทักผมด้วยตัวเองเลยนะครับว่าพี่พี่อยากเล่นเกมจังเลยผมก็เลยถามน้องเขาว่าจงบอกชื่อเพลงที่มีสัตว์อยู่ในชื่อเพลงมาหนึ่งเพลงครับน้องเขาตอบอย่างมั่นใจเลยครับว่า
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าครับพี่
ผมเลยถามน้องเขาไปอีกทีครับว่ามันมีสัตว์อยู่ในชื่อเพลงตรงไหนน้องเขาเลยเปลี่ยนคำตอบครับตอบว่าช้างครับแต่ยังไงคำตอบก็ยังไม่ใช่วาฬเกยตื้นอยู่ดีนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นภารกิจครั้งนี้ยังไม่สำเร็จนะครับผมเลยรีบกวักมือเรียกน้องคนต่อไปมานะครับเพื่อหวังที่จะได้คำตอบที่ถูกใจหวานเจี๊ยบน้องเขาก็ทำท่าตื่นเต้นมากครับเหมือนจะรู้คำตอบในใจอยู่แล้วและคำตอบที่น้องคนนี้ให้มานะครับนั่นก็คือวาฬเกยตื้นครับโอ้โหสุดยอดไปเลยครับตอบถูกเป็นคนแรกผมก็เลยไม่รอช้านะครับจัดการเลี้ยงไก่เกาหลีน้องเขาเป็นหนึ่งกล่องใหญ่นะครับเพื่อที่จะได้กินเองและแบ่งเพื่อนๆด้วยครับและสำหรับน้องคนนี้นะครับน้องเขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี ของผมด้วยนะครับถ้าน้องเขาตอบผิดผมคงจะต้องเสียใจมากๆเลยนะครับสุดท้ายน้องเขาก็ตอบอย่างเสียงดังอย่างมั่นใจที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมานะครับนั่นก็คือวาฬเกยตื้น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 ทุยผมเลยถามน้องเขานะครับว่าอยากกินอะไรครับน้องเลยบอกผมว่าขอป๊อปคอร์นก็พอค่ะแล้วก็ขอเซลฟี่ไปหนึ่งแชะครับผม เรามาทำ combo ต่อเนื่องกันนะครับแม่ค้าขายป๊อปคอร์นเราก็ไม่เว้นนะครับเพราะว่าเราถามคนทั่วไปเยอะแล้วลองมาถามแม่ค้าดูบ้างแม่ค้าสุดสวยคนนี้ก็ยิ้มใจดีนะครับพร้อมกับใช้เวลาคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็หันมาตอบอย่างลังเลว่า วาฬเกยตื้นค่ะผมที่ยืนรอลุ้นในคำตอบนะครับก็อดยิ้มอรุ่มเจาะไม่ได้บอกไปว่าถูกต้องนะครับพร้อมกับอุดหนุนป๊อปคอร์นแม่ค้าไปหนึ่งชุดเพราะว่าแม่ค้าบอกอิ่มแล้วเพิ่งกินข้าวมาค่ะ จนมาถึงที่เหยื่อรายต่อไปของเราเนี่ยนะครับเป็นน้องสาวสุดสวยสองท่านนี้นะครับผมเลยถามคำถามเดิมไปว่าจงบอกชื่อเพลงที่มีสัตว์อยู่ในชื่อเพลงมาหนึ่งเพลงครับน้องเขาตอบผมมาว่า
เพลงช้างค่ะ
แต่คำตอบนี้ยังไม่ถูกใจผมนะครับผมจึงให้โอกาสน้องเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามาสองคนนะครับน้องเสื้อขาวเลยแอบจิ้มน้องเสื้อน้ำเงินนะครับแล้วบอกว่าวาฬเกยตื้นวาฬเกยตื้นน้องเสื้อน้ำเงินก็เลยตัดสินใจนะครับตอบว่าวาฬเกยตื้นนะครับและเมื่อน้องๆเขารู้ถึงเหตุผลว่าทำไมวาฬเกยตื้นถึงเป็นคำตอบที่ถูกใจที่สุดนะครับน้องเขาก็ถึงกับอึ้งไปเลยครับเพราะว่าเพิ่งรู้ครับว่าคนที่ร้องเพลงวาฬเกยตื้นนั่นก็คือผมเองครับและขนมที่น้องๆอยากกินนั่นก็คือสายไหมครับเย้ เหยื่อรายนี้นะครับจัดได้ว่าเป็นเหยื่อที่น่ารักที่สุดเลยนะครับผมผมได้ขออนุญาตกับคุณยายนะครับและถามคำถามกับน้องคนนี้นะครับซึ่งคำตอบที่ได้มานั้นก็คือ
ซ่อมอย่างแบดแซดอย่างมวยค่ะ
ผมเลยให้ป๊อปคอร์นน้องเขานะครับเป็นค่าตอบแทนความน่ารักของน้องเขาไปนะครับหนึ่งถุงพร้อมกับขายตรงเพลงวาฬเกยตื้นไปอีกหนึ่งรอบนะครับ
หนูเกิดไม่ทันอ่ะพี่
มาถึงสามหนุ่มสามสไตล์ของเราในวันนี้นะครับเป็นเด็กนักเรียนสุดหล่อกระชากใจสาวแต่คำตอบนั้นยังไม่กระชากใจผมนะครับน้องเขาตอบว่าฉลามมันชอบงับคุณครับงับงับผมใจดีครับเลยให้น้องๆเขาตอบอีกครั้งหนึ่งแต่คำตอบที่ได้ก็ยังไม่ถูกใจอยู่ดีนะครับผมเลยเฉลยพร้อมกับมอบป๊อปคอร์นให้กับน้องๆเขาเป็นค่าเสียเวลานะครับลูกเอ เออไม่ทราบว่าอยากเล่นเกมทายชื่อเพลงกับผมสักครั้งไหมครับถ้าชนะเดี๋ยวผมจะเลี้ยงอะไรก็ได้ที่อยากรับประทานเลยครับสาวสองท่านนี้นะครับทำท่าทีเขินอายแต่คำตอบที่ได้นั้นถูกใจและแม่นยำมากเลยครับผมก็เลยบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงเอาวาฬเกยตื้นเป็นคำตอบที่ถูกใจพอน้องเขาทราบถึงเหตุผลก็ทำท่าตกใจสไตล์ วาย ทู เค พร้อมกับไปเลือกซื้อของที่อยากกินนั่นก็คือโค้กแก้วเดียวครับใจดีจุง ส่วนน้องๆกลุ่มนี้นะครับก็ตอบถูกใจผมตั้งแต่คำตอบแรกเลยนะครับก็รับไปเลยรางวัลเช่นเคยสตรอเบอรี่ชุบเยลลี่กินไปเลยทั้งกลุ่มครับ และสำหรับผู้ท้าชิงท่านนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะพี่เขาเป็นถึง MasterChef Thailand ซีซั่นห้าเลยนะครับมีการกระซิบกระซาบกันเล็กน้อยก่อนที่จะได้คำตอบอันแท้จริงนะครับขอฟังชัดๆหน่อยครับว่าคำตอบนั้นคืออะไรพี่เขาก็รวบรวมความกล้าและตอบกลับมาอย่าง friendly นะครับว่าวาฬเกยตื้นนะครับซึ่งคำตอบนั้นก็ถูกใจมากๆเลยครับผมก็เลยทำการอุดหนุนลูกชิ้นพี่เขานะครับมาชุดหนึ่งเพราะว่าพี่เขาไม่อยากจะกินอะไรแล้วนะครับวันนี้และลูกชิ้นของพี่เขาก็อร่อยมากๆสมคำล่ำลือเลยนะครับอูมามิมี เอฟ ซี มากมายมาถ่ายรูปนะครับพร้อมเราก็ถ่ายรูปสไตล์ วาย ทู เค กันเองด้วยครับผม และสำหรับกลุ่มนี้นะครับก็พูดได้ว่าเหมือนกับนัดกันมาเลยครับตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า วาฬเกยตื้นนะครับผมถามว่าอยากกินอะไรผมจะให้เป็นรางวัลแต่พี่สาวสุดสวยก็ตอบมาว่าไม่เป็นไรค่ะอิ่มแล้วผมเลยบอกกลับไปว่าขอบคุณมากครับและในตอนนี้นะครับเราก็เดินทางกันมาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆกลุ่มสุดท้ายนี้เป็นกลุ่มเด็กนักเรียนที่มีความมุ่งมั่นสูงตัวสูงและใฝ่สูงนะครับน้องๆเขาตอบถูกต้องนะครับแต่ก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงถูกผมเลยเฉลยไปว่าเพลงนี้เป็นเพลงของผมเองครับน้องเขาเลยทำหน้าสตันกันยกใหญ่เลยครับและนำพากันไปซื้อน้ำอัดลมมากินอย่างชื่นฉ่ำนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเกมทายชื่อเพลงเกี่ยวกับสัตว์ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กันกันกันคิ้วกันหนวดแต่ไม่กันแดดขอกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ